สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ มื้อนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มมิวสิคชุมแพนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนเครื่องเสียงกลางแจ้งมือหนึ่งมือสองเอ้ยมือสองนะครับ มือสองนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับเดี๋ยวให้อ้ายเราพาชมว่าสิมีหยังเนี่ย ฝากเบอร์โทรครับเบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับผม 082
310
310 8191นะครับ เดี๋ยวพาชมที่ร้านไอดอลนะครับ ว่ามีอย่างแน่นะครับผม ครับ สวัสดีครับไอ้สวัสดีครับครับผม
ครับ
ไอ้พาชมนะครับว่ามีอย่างเนี้ยครับ
ครับเล็กๆน้อยๆครับ <laughs> ร้านน้อยๆครับผม
เล็กๆน้อยๆร้านน้อยๆอยู่ชุมแพนะครับ
ตู้ลำโพงครับตู้เทอร์โบครับพร้อมดอกครับ
อ๋อ อันนี้เป็นตู้เทอร์โบพร้อมดอกนะครับ
ครับของ ช่างเสกครับ
ของช่างเสกครับผม
ไม้อัดตาภูเขาครับผม
แม่ตาภูเขา
ดอกไอ้แม่เหล็กสองก้อนครับ
แม่เหล็กสองก้อน
ใบละ 3,900 บาท
ใบละ3,900นะครับอันนี้เป็นตู้ขนาด18นิ้วไหม
18 นิ้วครับ
อ๋อเป็นตู้ขนาด18นิ้วนะครับมีทั้งเบิดอยู่4ใบครับผม
4 ใบครับผม
ตัวนี้4ใบ
เฮ็ดสีให้เรียบร้อย
เฮ็ดสีสภาพสวยครับผมมีขอบเหล็กพร้อมนะครับ ขอบเหล็กเก็บสีให้เนียนๆนะครับ เป็นตู้ขนาด18นิ้วนะครับเป็นเทอร์โบหน้าโค้ง
ครับ
อ๋อตัวนี้เป็นเทอร์โบหน้าโค้งของช่างเสกดอกเดิมๆนะครับเนาะ
ครับไว้เดิมครับ
ดอกเดิมๆตัวนี้แม่เหล็กจะก้อนได้
สองก้อนครับผม
โอ้แม่เหล็ก2ก้อนครับโอเคครับผม อันนี้ก็เป็นตู้เสียงกลาง12 นิ้ว
ครับ ครับ
1x1 นะครับ
ครับ
อันนี้ดอก
ของร้านอนุชาครับ
โอ้ของร้านอนุชา
ครับ
ดอกก็เป็นดอกถ้าจำไม่ผิดเป็นดอกไอ้บ้า
ไอบ้าครับผม
โตเป็นโค้ง BM นะครับเนาะ
ครับ
เดิมๆแรมก็เป็นของฟรี ตัวนี้สิมี
ครับ
network ในตัว
ครับ
ครับผมราคาจักบาทได้
อันนี้ขายมือสองครับใบละ
ครับ
3,000 บาทครับ
ใบละ 3,000 บาทโอ้พอซื้อแต่ว่าครับราคานี้ครับ
มือสองครับคันของไม่ต้องไปร้านอนุชาครับ
มือสอง อ๋อของไม่ต้องมาที่ร้านอนุชา <laughs> อันนี้โอ้สภาพงามครับผมสภาพงาม สภาพงามๆเลย ตู้ขนาด12นิ้วหูยกเล็กนะครับตัวนี้ครับ มีตะแกรงหกเหลี่ยมหลัง หกเหลี่ยมนะครับฟิลเตอร์นะครับ
ครับ
มีอยู่2ใบครับผมใบละ 3,000 บาทนะครับพร้อมใช้งานครับผม ต่อมาก็เป็นตู้เบสนะครับ ออเดอร์6นะครับ ออเดอร์6 18นิ้วนะครับ
ดอกค่ำครับ
อันนี้เป็นดอกถ้ำนะครับ
ครับดอกค่ำเดิมๆครับงามๆเลย
ดอกถ้ำเดิมๆครับผม ครับ โอ้บ่เห็นครับดอกถ้ำเดิมๆโอ้สภาพสวยนะครับสภาพสวย
ครับ คืองามครับ
ใบละจักบาทเท่าไหร่
อันนี้ 3,500 ครับผม
ตัวนี้พร้อมใช้งานใบละ 3,500 ครับ
ครับใบละ 3,500
ตัวนี้มีอยู่2ดอกครับผม มี2ดอกนะครับ ครับต่อมานี่ก็เป็นตู้เบส BV นะครับ18 นิ้วนะครับ
ครับ18 นิ้วครับ
BV 18 นิ้วนะครับ
อันนี้ก็ดอกถ้ำครับ
อันนี้ก็เป็นดอกถ้ำ
ดอกถ้ำ สีดอกครับ
4ดอก เดิมไว้
ดอกเดิมครับ
ดอกเดิมๆดอกเดิมๆทั้งหมดเลยครับเดิมๆบ่เคยซ่อมนะครับ
ดอกเดิมงามๆครับ บ่เคยซ่อมครับ สีใบ
ตัวนี้มีขอบเล็ก หูยกเล็กนะครับ
ครับ ครับบ่มีแต่ตะเกียงครับ
บ่มีแต่ตะแกรงแต่ว่าเราก็สามารถ
ครับครับ
ตัดตะแกรง
อ่าครับ
ขันใช้ได้นะครับเนาะเพราะว่ามันมีหม่องขันอยู่แล้ว
ครับ
ผม โอ้สภาพงามครับผม เบิ่งครับสภาพงาม แบบเก่าเก็บนะครับ
ครับโดนไร
สภาพงามๆ
โดนไรบ่ได้ขายครับอยากได้เต็ม
<laughs> อยู่ร้านคือกันครับอยากได้ก็หลายกัน นี่ครับ สภาพสวยครับผม
ครับ
ตู้สภาพสวยนะครับมีทั้งหมดอยู่4ใบครับผม
ครับ
ใบละ
ใบละ3,500ครับ
3,500 บาทนะครับผม
ครับผม
ถือว่าราคาแบบ พอซื้อครับผมพอซื้อ นะครับ ถือว่าเป็นสินค้าที่ราคาบ่แพงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตู้เบสสูตรยังไง
BV คือกันครับ
อันนี้ก็เป็นตู้เบส BV นะครับ 18 นิ้ว
ครับ BV ครับ 18 นิ้วครับ
นะครับ
ตัวนี้ก็จะงามครับจะเก็บสีมาใหม่ครับตัวนี้ครับ
ครับตัวนี้เก็บสีมาใหม่
ครับ ดอกไอ้
อ๋อ
Challenger ครับ 650ครับ
ดอก ครับผมดอก Challenger 605
650 วัตต์ครับดอกเดิมทุกดอกครับ
ครับผม Challenger 650 วัตต์ดอกเดิมๆใบละ
ครับดอกเดิมครับ
3,900 ไว้
ตัวนี้ใบละ3,900ครับ
โอ้ใบละ 3,900 โอ้พอซื้อแล้วเนี่ย
ครับแต่ดอกกับแพงเลยดิครับ
แต่ดอก
แต่ <laughs> ดอกกับ 2,400 2,500แล้วครับ
ก็แพง ครับ
อันนี้3,900ได้ตู้ไปพร้อมครับ
3,900เดียวตู้พร้อม
เสียบเปิดดังเลย
โอ
ครับผม้
บ่ต้องไปยากขันน็อตขันเนือดเนาะอ้ายเนาะ
แมนครับ
โอ้สภาพสวยโอ้สภาพงามดีครับ
สำหรับผู้งบน้อยครับสำหรับผู้งบน้อย
BV นะครับ มีตะแกรงมีขอบเหล็ก ตัวนี้มีหูยกไว้
ครับมีอันนึงครับ
โอ้หูยกอันนึงนะครับเป็นหูยกเหล็ก
ข้างละอันครับ
ครับสภาพสวย ครับผม
ตัวนี้ครับ
อันนี้
อ่ะดอกลำโพงก่อน
พาชมดอกลำโพงก่อน
<laughs>
อันนี้ก็เอามาฝากอ้ายแล้วขายนะครับผม อันนี้ก็เป็นดอกฟรี ฟรีดูท่านะครับ18 นิ้ว ตัวนี้วอย4นิ้วนะครับ ขอบเย็บ ขอบหน้าผาเย็บนะครับตัวนี้ครับ ราคา 2,700 ครับ ให้ผ่านไปผ่านมากับมาแวะเบิ่งที่ร้าน อ้ายเราได้ครับอยู่ชุมแพครับผม ดอกละ 2,700 บาทนะครับ
ครับ
ของใหม่มือหนึ่งนะครับของใหม่มือหนึ่งนะครับ อ๋อฝากอ้ายเราขายครับผม
อันเก่าขายไปเบิดแล้ว
อันเก่าขายเบิดละ <laughs> เลยเอาอันใหม่มาให้
ครับ อันนี้ตู้เบสครับ
อันนี้เป็นตู้เบียด
ครับ
ขนาด 18 นิ้ว
เดี๋ยวนิ้วครับผมดอกพงล้อครับ
ดอกโค้งรอ
อันนี้ขายถูกครับใบละ 3,000 ครับ
อันนี้ขายไปละ 3,000 เอ้าพอซื้อแล้วเนี่ย
ใบละ 3,000 บาทครับ ครับ
ตะเกียงปั๊มพร้อม
แม่นครับ ใบละ 3,000 บาท
ตะเกียงปั๊มครับตะเกียงปั๊ม
ครับ สำหรับผู้งบบ่หลายครับผม
ใบละ 3,000 บาท
ครับ
ดอกโค้งรอ
ครับเสียงกลางครับ PN ครับ
อ๋อ เดี๋ยวเบิ่งข้างล่างก่อน
อ๋อ
ได้หูยกเหล็กพร้อม
ครับ
สองฝั่ง
นี่แหละครับ
โอ้ใบละ 3,000 บาทพอซื้อพร้อมดังอะ
พอซื้อบ่ครับ
ครับ ด้านล่างก็เป็นแผ่นเพจนะครับ
ข้างล่างสเปคคอนครับ คอน
เป็นแผ่นเพจนะครับ อ๋อตัวนี้มันเปิดมันเป็นตู้หน้าเปิดได้
มันคล้ายๆตู้เป็นกระแทกอะครับ
อ๋อ
ตีกระแทกอะครับ
เหมือนตู้กระแทกเนาะ
ครับ
เอิ้นตู้กระแทกเนาะ
ครับ
พร้อมดังใบละ 3,000 บาทนะครับ
ใบละ 3,000 ครับ 3,000ถ้วนครับ
โอ้ ราคาถูกครับ
ครับ
พอซื้อครับผมพอซื้อเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นตู้ 12 นิ้ว PN
ครับ PN ครับ
นะครับ
พร้อมใส่ครับ
พร้อมใช้งาน
ครับ
ราคาจักบาทได้
ตัวนี้ใบละ 3,500 ครับผม
ตัวนี้ใบละ 3,500
ครับดอกเดิมครับ
โอ้ดอกเดิมๆนะครับ
ครับแรมนิโอครับแรมนิโอ
แหลมนี่โออ๋อได้ชุดแขนน้ำอ้ายเนี่ย
พร้อมใส่เลยครับ
โอ้
คู่ละ 7,000 บาท
คู่ละ 7,000 บาท ได้ชุดแขนพร้อม
ครับ
โอ้ราคาพอซื้อด้วยเนี่ยชุดแขนก็เป็นพันกว่าบาทแล้วครับ
แมนครับ
อยู่ร้านขาย 1,500 ชุดแขนแบบนี้ครับสามารถยืดออกมาได้
ครับผม <laughs> ครับ ครับปรับได้แต่งได้
สามารถปรับระดับได้นะครับ
ครับ
โอ้สภาพสวย สภาพสวยครับผม ใบละ 3,500โอ้งาม งามงามผู้ใดได้ไปคุ้มนะครับตัวนี้ครับ ผู้ใดได้ไปเนี่ยคุ้มเลยครับ ตะเกียงปั๊มพร้อมครับ พร้อมใช้งานนะครับผม ใบละ 3,500 ครับผม โอ้งามๆเลย ครับผม ครับ เดี๋ยวพาชมข้างในนะครับว่ามีอย่างไรครับผม
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นดอกลำโพง
ครับ
อันนี้เป็นดอก 18 นิ้วได้
ครับมือสองครับผม
ดอก 18 นิ้วมือสองทั้งเบิด
มือสอง ครับ
มีไอราคา
ราคาเริ่มต้น
เริ่มต้น
ตัวนี้ครับดอกสอมแล้ว
ดอกสมแล้ว
อันนี้
NPE นะครับ
ดอกละ1,100ครับ
ดอกละ 1,100 บาท
แมนครับ
มีอยู่2ดอกไว้
แมนครับ
โอ้
1,100 บาท
ครับผม
ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็นโอป้อมโกโบริ
โอบอมโกโบริ
ครับดอกเดิมครับ
ดอกเดิมๆสวยๆเหลืออยู่2ดอก
ครับเหลืออยู่แค่สองครับ เหลืออยู่สองดอก
ครับ
อันนี้ดอกละ 1,650 บาท
1,650 650 บาท โอ้ดอกสภาพใหม่ๆครับผมเดิมๆเลย
ครับ ครับ
นะครับ
ครับเดิมครับ
ดอก 18 นิ้วนะครับ ดอก 18 นิ้วอันนี้ดอก
8 นิ้วครับก็จะมี Artec ครับ
Artec นะครับ
Artec ครับ
นี่ก็ เดิมไว้นะ
ครับเดิมครับ
น่ะ เดิมๆเนาะเดิมๆ
ครับ ตัวนี้ครับกับดอกละ1,650ครับซ้ำกัน
ดอกละ1,650 บาทอ๋อพอซื้อเถอะ ดอกคงรอ ดอกละ 1,650 บาท
ครับ
อันนี้คู่นี้
ตัวนี้ก็
ดอก ละ 1,650บาท
ครับก็เป็น3,200
ครับ
ครับ
อันนี้กับ
1,650
1,600ครับ
ครับ
โอ้สามคู่หนึ่งตก3,300เนาะ
ครับ
ครับ
อันนั้นก็2,200ครับ
อันนี้คู่2,200
ครับ
ราคายังบ่รวมค่าส่งไป
ครับผม
ราคายังบ่รวมค่าส่ง
แม่นครับ
อ๋อเดี๋ยวพามาชม power ครับผม
ครับเหลือ
power ก็มีประมาณนี้
แค่นี้แหละครับ
ราคาไอ้บอกราคาเนี่ย
เอาตัวเทิงก่อนเนาะเดี๋ยวสิเอา
ครับผม
แอคเตอร์ครับ
Actor
แอคเตอร์ตัวนี้ขายอยู่2,700ครับ
ครับ 2,700 บาท
2,700 บาทครับ12
โอ
15 นะครับได้ข้างละ1ถึง2ครับ
้ โอ้ราคาพอซื้อครับผม
ครับ
ราคาพอซื้อ
ครับสำหรับไว้เปิดกินเหล้าปีใหม่ครับ
อ๋อ
ต่อไปครับโปรยูโรเทคครับ
ตอบ ครับผม
ตัวนี้นะครับ ผมขายอยู่5,500ครับ
5,500 18ข้างละ 2ได้เนาะ
5,500 18ได้ข้างละ2ครับสเปคสูงครั้บ
โอ สเปคดีครับ
1,400 วัตต์ที่4โอห์มน่าจะจำบ่ผิดครับ
ครับอ๋อ
ประมาณนี้ครับ
ครับผม
18ได้ข้างละ2ครับ
ครับ
5,500ครับ
5,500โอ้พอซื้อ 18ข้างละ2
ครับ โปรยูโรเทคครับ
ครับ
ต่อไปครับเป็นประกอบครับตัวนี้จะเป็น
แอมประกอบ
MOSFET ครับเฟสดำ
อ๋อเป็นเฟสดำ
ครับ เฟสดำประกอบครับ18ได้ข้างละ2ครับ อันนี้ก็5,500ครับ
ตัวนี้ 5,500ครับผม
แม่นครับ 5,500
โอ้
ครับ ขยับลงมาครับ
เขาเรียกว่าเป็น Modify หน้าแดง
Modify ครับPXL
ครับ
3,600ครับตัวนี้ครับ
ครับ
อันนี้ก็ขายอยู่6,500
6,500
ครับ
เอ้าราคาคือถูกแท้
6,500ครับ ครับ
โอ้บ่แพงเด้ครับ
ครับเอาไปขายบ่ครับ
ตัวนี้ <laughs> อยู่ร้านก็มีรุ่น 4,000ไอ้4,800ตัวหนึ่งร้านผม
เออ ครับ 4,800ครับ
ครับ
ถัดมาครับกับ CHM นะครับ
CM
SK 2004ครับ
ครับผม
ตัวนี้นะครับ ได้อยู่8,500ครับ
8,500โอ้
8,500 บาทครับ
ตัวนี้18นิ้วข้างละ2ดอกได้นะครับเนาะ
ครับได้ครับ
18นิ้วข้างละ 2โอ้พอซื้อครับผมพอซื้อ
8,500ครับ ครับ ถัดลงมาครับ NPE ครับ
NPE
XL 2002ครับผม
XL 2002ครับ
ตัวนี้7,000ถ้วนครับ
ราคา7,000ถ้วน
7,000ถ้วนคือรับเองครับคือราคารับเองดิ
ตัวนี้ โอ้ ราคารับเองครับ
<laughs> แต่ส่งกับคอกันเนี่ยครับมันหนักครับ
ครับแม่นแม่นครับขนส่งก็
<laughs> ครับมันหนัก เออครับ
ราคาก็พอได้นะครับขนส่งครับ
ครับ
อ๋อนี่ก็ตามสภาพเนี่ยตัวนี้หม้อแปลง2ลูกเนาะ
ครับ แมนครับก็ ครับหม้อแปลงสองลูก
โอ้
คือบ่ทันได้เฮ็ด สีเฮ็ดหยังเที่ยครับเอาตาม
ครับก็คือเดิมๆเลย
ตามสภาพเลยครับ
ครับ เดี๋ยวตัวนี้ได้
OJ ครับ
OJ Sound
OJ Sound ครับตัวนี้จะเป็นซี่หม้อแปลงครับ
ซี่หม้อแปลงปาด
ซี่หม้อแปลงครับ
มาหม้อใหญ่
ยกผู้เดียวยกผู้เดียวนี่ ลังหักครับ
เออแอวเคล็ดครับแอวเคล็ด
เออหนักพอได้อยู่ครับซี่หม้อแปลง
เออ
ครับ
เขา18นิ้วได้ไป
18ได้ครั้งละ2ครับ
18ขาละ
ครับ
2ราคาจักบาทครับ
อันนี้ผม อยู่ 8,000 ครับ
8,000 บาท
8,000 บาทครับ
โอ้ครับผม
8,000 บาท
ราคา 8,000 บาทนะครับ
ครับเอา
ต่อมา
ตัวล่างครับจะเป็น ประกอบเพื่อกันครับจะเป็นกล้องของเทคนาครับ
แอมประกอบ อ๋อครับ
จะเป็นกล้องของเทคนาครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับ ทรานซิสเตอร์ครับข้างละ14คู่
โอ้ครับ
ครับหม้อแปลงใหญ่ครับ
หม้อแปลงใหญ่
อันนี้ผมขายอยู่ 6,500 ครับนี่
6,500 ครับผม
6,500ครับ
โอ้ 6,500 นะครับ
6,500ครับ ต่อไป Actor ครับตัวนี้ครับจะเป็นรุ่น9,800 นะครับ
แอคเตอร์ รุ่น 9,800
อันนี้ก็ได้อยู่ 7,500 ครับ
ราคา 7,500 โอ้ราคาพอซื้อเลยสภาพใหม่ๆเลย
7,500ครับ อันนี้ก็จะ Actor คือกันครับแต่จะเป็นรุ่น
สภาพใหม่ แอคเตอร์
3,600 ครับ
แอคเตอร์รุ่น 3,600 นะครับ
ครับจะรุ่นรองลงมาครับผม 3,600แม่นครับ
ครับผมเอาได้ตัวนี้ขับเบียดตัวนี้ขับเสียงกลาง สบายเลยครับ
4x4 ได้ครับ
ครับ
ตัวนี้ครับผมขายอยู่ 5,500 ครับ
ตัวนี้ 5,500 โอ้พอซื้อครับผมพอซื้อสภาพ
ครับ 5,500 งามๆเลยครับ
ใหม่ๆครับสภาพงามๆครับ
ครับ
ตัวนี้ก็
ถัดมาครับจะเป็นแอมประกอบครับตัวนี้ครับ
ประกอบไว้นะ โอ้นี่แอมประกอบเนาะ
ครับประกอบนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็อยู่ 6,500
ตัวนี้ 6,500 นะครับเนาะ
ครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นแอม class H ครับ
แอมคาดเฮ็ด
แต่ว่าบ่ได้ตีตาครับเป็น
โอ้ครับ
class H ครับ 18ได้ครั้งละ2ครับ
18นิ้วข้างละ 2
ครับ ตัวนี้ได้อยู่ 5,500 ครับ
5,500โอ้
ขาย 5,500 ครับ
โอ้
เดิมครับ
ครับต่อมาเป็นแอม
มิวสิกครับมิวสิกซาวครับเป็นรุ่นHT
มิวสิก ครับ
1800 ครับ
ครับ
สภาพสวยๆครับ
สภาพสวยโอ้ใหม่ดี
HT 1800ครับ
ใหม่
งามๆครับตัวนี้ครับ
ครับ ราคาจักบาทได้
ตัวนี้ขายอยู่ 7,500 ครับ
ราคา 7,500 โอ
7,500 ครับตัว้นี้ครับ18 ครั้งละ2ครับ
ครับผม 18ข้างละ2ได้สบาย
ครับ ต่อไปให้แอดครับ
ครับ
ให้แอดครับตัวนี้ก็ ถ้า18กะครั้งละ2กะใส่คำว่าพอได้ครับ
พอได้ครับพอได้
พอได้ตามราคาครับขายอยู่ 4,500 ครับ
ราคา 4,500
4,500 ครับ
เป็นรุ่น 3,000 นะครับ
ครับ
ต่อไปก็
NPE ครับผม 600ครับตัวนี้ครับ
NPE ครับผม
อันนี้ก็ 3,500 ครับอันนี้
600 ราคา 3,500
3,500 ครับ
โอ้ครับผมราคา 3,500 โอ้ บ่แพงครับผม พอซื้อนะครับ
ครับฝากติดตามนะครับ
สินค้าพอซื้อนะครับผม
ครับ
ครับอันนี้ก็สิ มีมิกเนาะ
ครับเหลืออยู่2ตัวครับ
มิกเหลืออยู่2ตัว
ครับ
ตัวนี้จักบาทได้
ตัวนั้น 2,500 ครับ
ตัวนี้ 2,500
2,500
ตัวนี้จักบาทครับ
แอลโต้ได้อยู่ 2,400 ครับ
2,400 โอ้มีปีกพร้อม
ครับ แม่นครับ
โอ
สภาพให้ม่ๆ
เสียงดีเสียงดีครับผมตัวนี้ครับ เสียงดีเอฟเฟกต์ม่วนครับผม
ครับ
ตัวนี้ครับ อันนี้ก็มีพวก EQ
คอร์ด EQ
คอร์ด
เอฟเฟกต์
ครับ
ครับ
ก็สิมีประมาณนี้นะครับ คอร์ด EQ Effect
ครับ
ส่วนราคาก็ให้โทรถามอ้ายเลาอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ
ค่อยว่ากันครับผม
ครับผม อ้ายฝากนะครับ ฝาก
ครับฝากติดตามครับผม
ร้าน
ร้านหนุ่มมิวสิคครับ
อ๋อ
อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผมร้านเราอยู่อำเภอชุมแพขอนแก่นครับผู้ใดสิซื้อขายเครื่องเสียง
ครับ
ก็สามารถโทรหาอ้ายเลาได้นะครับผม
ครับ
เบอร์โทรครับ
0823108191 ครับผมตามป้ายเลย
อ๋อ ครับผมเดี๋ยวผมจะ ขึ้นให้ อีกเทื่อนึงนะครับ ครับผม
ส่วนอันนี้ อันบ่ได้ขายครับเป็นทุนรอง
อ๋ออันนี้บ่ได้ขายอ้ายเลาเอาไว้ลองนะครับ
<laughs> แต่ว่าครับแต่ว่าถ้าได้ราคาครับปล่อยครับ
อ๋อถ้าได้ราคาก็ปล่อย
ครับถ้าสู่ราคาได้ก็ขายครับแต่ว่าห่วงอยู่ครับห่วงอยู่
อ๋อ ห่วงอยู่ <laughs> ครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ